พิคาชู คามิงโก้ แล้วผมก็พลาดไป โอ้ยเป็นบัตรการนันจะโมเฉยเลย โอ้โหพลาดแล้วเพื่อนๆเลย
อ๋อสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ 1989 ขอนำเสนอการเปิดการ์ดโปเกมอนชุดใหม่เลยนะครับ เป็นชุด เคลย์เบิสต์ นั่นเอง โอ้โห เพิ่งได้ของมานะครับเพื่อนๆ นี่เลยเพิ่งได้ของมาสดๆร้อนๆ วันนี้จะทำการแกะกล่องเปิดให้ดูนะฮะว่าข้างในเนี่ยเราจะมีการ์ดระดับอะไรบ้างนะฮะมาเช็ค rate ของการ์ดกันนะครับใน 1 กล่องนะครับเพื่อนๆ ในกล่อง เคลย์เบิสต์ นะครับก็เป็นกล่องที่จะลุ้นการ์ดเทรนเนอร์สาวนะครับคือนันจโมะนั่นเองนะครับเพื่อนๆเป็นเทรนเนอร์สาวอันแสนสดใสน่ารักนะครับเพื่อนๆอยากได้จังเลยนันจโมะเนี่ยวันนี้ได้มา1กล่องนะฮะจะลองทำการเปิดให้เพื่อนๆดูกันเลย ว่าเราจะได้นันจโมะหรือไม่นะฮะแต่ว่าก่อนการเปิดการ์ดนะครับ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดการ์ดกันเลยนะฮะเปิดกล่องกันเลยนะครับว่าเราจะได้นันจโมะมาหรือไม่หรือว่าเราจะเกลืออีกเช่นเคย <laughs> โอเคเรามาเริ่มเปิดกล่องกันเลยนะครับมาที่กล่อง เคลย์เบิสต์ ก่อนนะครับเพื่อนๆดูซิว่าวันนี้เราจะดวงดีหรือไม่นะฮะโอ้และนี่เลยนะครับเพื่อนๆกล่องโปเกมอนเราพัฒนาแล้วนะฮะนี่เป็นเหมือนที่ดึงของแบบขนมนะฮะจะไม่ใช่แบบเสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะคือป้องกันการนำการ์ดมาใส่เพิ่มนะครับหรือมาเอามาขายหลอกขายให้เรานะครับเพื่อนๆขั้นตอนแรกนะครับอย่าลืมทำการนับซองนะครับเพื่อนๆนี่สำคัญมากเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะเคลมได้นะถ้าเขาใส่มาไม่ครบนะครับภายใน1กล่องก็จะมี30ซองนะครับเพื่อนๆนี่เราได้มาแล้ว15ซองนี่กองละ15ซองนะ15ซองเดี๋ยวผมขออนุญาตนับก่อนนะ เราได้ซองครบแล้วจำนวน30ซองนะฮะ มา ลองมาดูกันสิ ว่าวันนี้เราจะดวงดีหรือเปล่านะครับ3ซองก่อนเลยนะฮะเพื่อนๆซองแรกนะฮะ กูเล็กกูทามันทุล่านาคานุจัง และเป็นฟอยล์นะครับเพื่อนๆวะทะโกะนะครับ คามิงโก้ อันนี้เป็นฟอยล์นะ มา ซองที่ 2นะครับเพื่อนๆซองที่2ภูลิน วัคคาเนซุมิ ลุกซิโอ เฮคาลอส บาจินอุนิ ขาวนะฮะ ซองที่3ครับเพื่อนๆ คุนุกิดามะ ซูพิคาออนแบทAR ครับเพื่อนๆ AR อะไรนะ ผมว่า AR ตัวนี้ผมอยากได้อยู่แล้วนะเนี่ย ไลชูหรือเปล่านะ3 2 1โอ้โหไลชูจริงๆเพื่อนๆโคตรสวยอ่ะดูดิ ดูนะนี่โอ้โห เจ้าไลชูนะกำลังนอนพักผ่อนแถมชาร์จไฟฟ้าด้วยนะ โอ้โหสวยมากเลยเพื่อนๆโอ้ สุดๆเลย ข้างหลังไม่มีอะไรนะ มา ได้ไลชูมาเปิดหัวมาแล้ว ไลชูเปิดหัวมาแล้ว โอเค เพื่อนๆนะครับผ่านไปแล้ว3ซองนะฮะโอ้โหได้ AR ไลชูมานะฮะมา แกะอีก3ซองนะครับเพื่อนๆโอ้โห SAR สวยๆมาหน่อยนะ ซองที่4นะครับ ปิกาชู วัคคาเนซุมิ จิโอซึมุโอ้ RR นะครับเพื่อนๆติงลู่นั่นเองนี่ติงลู่ก็ เป็นตัวละครหลักนะแล้วก็ไลชู คู่กันเลย โคตรเท่ ติงลู่ไลชู มา ซองที่6อ้อผิดโทษทีนะฮะผิดซองที่5นะเพื่อนๆ โอ้ยวันนี้ดวงมันมาแล้วผมว่ามันมาแล้ว ดวงผมมาแล้วดอนแมว โคจิโอ ซูนาบา ลิกิคิลิน เทอราปีเอเนจีนะ ก็มีราคาเหมือนกันนะครับใบนี้ ต่อไป ซองที่6นะฮะ โพพ็อกโกนะครับ โคจิโอ นิวลา มานะครับเพื่อน3 2 1ออนเวิร์น นี่ออนเวิร์นนะ แล้วก็ทุ่งล้างไห่นะโอเค โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาต่อกันอีก3ซองนะโหผ่านไป6ซองแล้ว มาดูกันนะฮะได้ AR 1 แล้วก็การ์ด RR นะฮะเป็นโปเกมอน EX นะ2ใบเลยนะครับเพื่อนๆมาเรามาลุ้นกัน มาเคนคานิ คาโบ นาคานุจัง พูคูลินฟอยนะฮะคากิงกูรู ต่อไปนะครับอีกซอง มา โดโจด คาโบ ยาโคมะ นามาซูน บาจินอุนิ ขาวไปแล้วนะครับเพื่อนๆ2ซองนะฮะ2ซอง มาดูซองนี้สิ ซานากิลัสคานุจัง คิรินลิกิ อิคาเนซุมิ ซากุโรนี่เป็นเทรนเนอร์นะฮะซากุโร มาต่อกันอีก3ซองนะครับเพื่อนๆนี่ผ่านไปแล้วนะ9ซองต่อไป อีก3ซองดูสิ จะเป็นอย่างไรนะฮะ โอเคมา ซองที่10นะครับเพื่อนๆโคลิง ทามันทูล่า ฮิโนยาโคมะ แล้วก็นี่ AR นะครับเพื่อนๆ AR เป็นอะไรนะมีดอกไม้ด้วย3 2 1 ฟึบอิคาเนซุมินะฮะโอ้สวยงามมากเลยนะเพื่อน ไลชู โอเค ได้ AR มา2แล้วนะเพื่อนๆ AR 2แล้วแล้วก็การ์ด RR อีก2นะฮะ โอเค มานะครับซองนี้ เป็นอย่างไรภูลิน ยาคาโคมะ โยกิลาส ฟอยนะฮะเลนโทล่าโอ้สวยนะ ฟอยอย่างนี้ทำสวยนะนี่เครื่องรางแห่งความกล้านะฮะ นี่ก็แจ่มเหมือนกันนะครับ มา
ขอโทษด้วยนะเพื่อนๆ โอ้โห กล้องวิดีโอผมพังเฉยเลย <laughs> ได้มาแต่เสียง ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ หายไปทั้ง4ซอง เศร้าจังเลย
ซองที่ 12 นะฮะ 12 12 นาคานุจัง โคจิโอ ฮาเนโก บาคูด้า ผมก็ลุ้นตัวโกงมาเพื่อนๆ โดคุล็อก ขาวไปนะฮะ มา โอ้โห แป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ 15 จะ 15 ซองแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ย ลุ้นนะฮะ ขอ SAR นะฮะ SAR มา T นะครับ มา T T T C T C T อ่ะ กูเล็กกู คาโบ โคลิง วาไนเดอร์ ทากิงลูลู ทากิงกูลู โทษทีนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ผม <laughs> เทรนเนอร์ด้วย จิโอซูโรชิโรซูโรฮิคาชิโรคามิงโก แล้วผมก็พลาดไปแล้ว โอ้ย ไปตัดการนั่นจะโม้เฉยเลย โอ้โหพลาดเลยเพื่อนๆเอ้ย โอ้โหใบนี้นะเพื่อนๆนี่ ประมาณ90 บาทนะผมไปตัดขอบมันไปหมดเลยโอ้โหเสียเลยเพื่อนๆ จบจบจบ <laughs> โอ้ยต้องดูดีๆเพื่อนๆต้องเคาะก่อนนะให้ได้เลยเพื่อนๆ ไปเลยนี่ ขอบ ขายได้90 บาทเลยนะเพื่อนๆใบนี้ เอ้ย โยกิลาส สุพิคา ฮาเนโก โซเบดีนะมันไม่ได้ใบฮิตอะโอ้โหถ้าใบฮิตนี่ร้องไห้เลยนะเพื่อนๆนะ โอ้โหเพื่อนๆเอ้ยนันจโมะผม จบกัน โอ้โหผมนี่อย่างเซ็ง <laughs> ไปตัดการ์ดเฉยแล้วแบบ แล้วเป็นการ์ดมีมูลค่าเลยนะเพื่อนๆมันไม่ใช่การ์ดขาวการ์ดอะไรนะ ผมก็เอ๊ะทำไมกรรไกรมันตัดยากจังซอง <laughs> โอ้ย หัวจะปวดนะไม่เป็นไรนะมาต่อกันออนแบท ฮานุจัง ฮาเนโก ฮิคาเนซุมิ นาเกสึเคซารุโอชื่อมันยาวมากเลยเพื่อนๆต่อกันด้วยซองที่17นะฮะ นาคานุจัง โคจิโอโคลิง นันจโม โอ้ย อันนี้ของดีนะ อันนี้คือ การ์ดที่ปกตินะ แต่ดูเพื่อนๆดูดิ อย่างฮาเลยเมื่อกี้ตัดรีบไง ดูดิไปตัดเขาเฉยเลย โอ้โห เสียไป100 บาท โอ้ไม่โอเคไม่เป็นไร เราตั้งโชว์ตรงนี้แล้วกัน อันนี้ถือว่า เราเป็นการนำโชคแล้วกันนะ โอเค ไม่เป็นไร ไฟแอโร่ มาซองที่ 18 ยังดีนะที่มันไม่ได้เป็น AR เป็น SAR เพื่อนๆ GO ซูมู ชื่อมันอ่านยากทามันทุล่า ลุกซิโอ นามาซูน ไลชู โอ้โห ครับเพื่อนๆ <laughs> นี่นะเขย่าก่อนนะเพื่อนๆนะ นี่อย่างนี้ก่อน นี่ เพราะว่า มันต้องมีฮิตอะแถวๆนี้แหละ ต้องระวังหน่อยนะ ผมรีบไปหน่อยเมื่อกี้ รีบไปหน่อยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรจ้า ไอเราก็เอ๊ะทำไมกรรไกรมันตัดยาก นันจะโมะผม น้องนันจะโมะผม มา กูเล็กกู ชิลุชูลูที่ช้าที่เขาอ่านชื่อนะเพื่อนดอนเมลฟอยนะครับเพื่อนๆโซเบต ทุ่งล้างหายนะ รู้สึกว่านันจโมะ กล่องหนึ่งน่าจะมีแค่2นะ กูเล็กกูอีก1แพ็คนะครับวาคาเนซูมิ คุนุกิดามะ นะครับบันกิลาส สวยเชียว ลิกิคิริน การ์ดฟอยก็สวยนะ โอเค มา อีกหนึ่งซองนะฮะเพื่อนๆครับโดจู ผ้าโบก มิวลาAR นะครับเพื่อนๆเรามี2แล้วอันนี้เราจะได้อะไรนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ3 2 1ฟุ๊บอู้คลามิงโก้สวยนะ มันน่าจะเป็นฟลามิงโก้แหละ สวยสวยสวย สวยนะสวย วางไว้ตรงนี้ก่อนวาเนเดอร์นะฮะ มา3ซองนะฮะอีก3ซอง โอ้ผมก็ ไป ตัดเฉยอะตัดนันจโมะเฉยอะ มันต้องฮิตมาแล้วล่ะเพื่อนๆว่าไหม นันจโมะมันต้องมาให้ผมแล้วล่ะอย่างเงี้ย
ซองนี้มีอะไรนะ <laughs> ออกยากจริงๆ <laughs> คิรินริกิ ยีราฟนะ ซูพิคา ฟูริน อ้าว ขาวนะฮะ โอโตชิโดริ ก็ เทอราปีเอเนจีนะครับ โอเค อ้าว เนี่ย มันโลกไง มันโลกแล้วมันก็ตัดอย่างนี้แหละ อ่ะ ฮาเนโกะ คาโบ โดโจด เครื่องรางแห่งความกล้า ซิโรเดซึเนะ ดิสนะ โอ้ เพื่อนๆ มันไม่ออกเลยนะเนี่ย จริงๆนะเนี่ย EX มาแค่ 2 เนี่ย ดอนเมล ชิรุซุรุ ซูนาบา มาแล้วครับเพื่อนๆ การ์ด EX เดคานุจัง น่ารักเชียวนะ เจ้าหนูค้อน เคเคนคานิ น่าจะครบแล้วนะ 1 2 3 คิดว่านะ AR ก็น่าจะ 3 โอ้โห เสียดายนันจาโมะผม การ์ดใช้งานด้วยนะเพื่อนๆ และการ์ดแพงด้วย ขายกัน 90 100 อ่ะ มา ตัดอะไรไม่ตัด ตัดนันจาโมะนะเพื่อนๆ ผมนี่แบบสุดๆ ฮิโนยาโคมะ ซูพิคา คุนุกิดามะ คามิงโก้ โอ้ เฮราคอส ขาวนะเพื่อนๆ โอ้โห ใจระทึกอีกแล้วครับ ใจระทึกอีกแล้วครับ ครับ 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 มา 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 โคลิง คานุจัง จิโอซึมุ อา น่าจะ 4 นะ 3 2 1 เอาวี่ เอาวี่นะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็การ์ดใช้งานนะเพื่อนๆ โคตรเจ๋งอะ เนี่ย เผาด้วยความอิจฉานี่ เอาวี่ เอาวี่นะ การ์ดใช้งานนะ โดนนำส่ง โอเค ตอนนี้เรา น่าจะครบแล้วนะ การ์ด RR 4 RR EX 4นะ แล้วก็ AR 3นะเพื่อนๆ น่าจะครบแล้วล่ะ มาดูกันซิว่าเราจะได้อะไรนะครับปิกาจู ชิลูซูลู ยายาโคมะ อ้าวยังไม่ออกเพื่อนๆ มิคารุเกะ ยังไม่ฮิตนะเพื่อนๆ 3ซองสุดท้ายอยู่ใน3ซองนี่แหละครับเพื่อนเพื่อนๆนี่ จะฮิตอยู่ใน3ซองนั่นแหละขอแกะทีละซองนะเสียวพลาด <laughs> เสียวพลาดตัดนันจโมะแบบเมื่อกี้ โอ้ยผมนี่แบบอย่างฮา แล้วไปตัดนันจโมะการ์ดโปเกมอนอย่างเยอะอะ โอ้ย มาเคนคานิ ชิลุซูลู โอพ็อกโก โอ้โห SR แล้วเพื่อนๆ แตก SR นะฮะ ซึ่งผมก็น่าจะรู้แล้วว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ ปึ๊บ ปิดไปก่อนSR นะฮะ SR นันจโม SR เป็นการ์ดโปเกมอนนะเพื่อนๆ ผมจะไปเร็วเลยนะ 2ซองนี้ดูแล้วไม่น่ามีอะไรนะ มันจะเบิ้ลหรือเปล่าล่ะ มันจะมีเบิ้ลด้วยเหรอ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดนะตรงนี้ เร็วๆเลย ออนแบท <laughs> ซาโกโลไม่ตัดนะ ไปตัดนันจโมะ นะซารากิลัส ทามันทูล่า ลุกซิโอ เทอราปีเอเนจีนะฮะ ไม่มีเบิ้ลนะฮะ กล่องนี้นะฮะ เพื่อนๆ โอ้โห จบกันไปแล้วนะครับ โอเค เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูฮิตกันดีกว่านะ ว่าเราจะเป็นอะไรนะ โอโตชิโดริ โฮพ็อกโก มา SR กันนะเพื่อนๆ SR มอนนะ ผมรู้แล้ว น่าจะตัวนั้นแหละ 3 2 1 นี่ไงเดคา นุจัง EX โอ้โห อย่างน่ารักเชียวนะเพื่อนๆ นี่ค้อนเริ่มเลย ดูสิ โอ้โห จบกันไปแล้วนะครับ เพื่อนๆสำหรับการแกะซองทั้ง 30 ซองนะเพื่อนๆ โอ้โห ได้ เดคานุจัง แล้วก็แถมไปตัดนันจโม <laughs> คงใช้แข่งไม่ได้อะเนาะ ตัดไปแล้วอะ ฮาเลย เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ เรามา recap กันนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เพื่อนๆ เรามา recap กันดีกว่านะฮะ ก็บทสรุปก็คือเราได้การ์ด RR นะฮะ ที่เป็น EX เนี่ย 4 นะครับ 4 ใบนะครับ มีอวีอวีนะ การใช้งานทั้งนั้นเลย เดคานุจัง ออนเวิร์น ติงลู่ ติงลู่นะฮะ แล้วก็ AR 3 ใบนะครับเพื่อนๆ อิคาเนซุมิ นี่ สวยเชียว แล้วก็เป็นคามิงโก้ คามิงโก้ก็สวยนะ นี่เลย ตัวนี้เลยผมก็ชอบนะไลชู น่ารักมาก สรุป AR ได้ 3 ใบนะเพื่อนๆ แล้วก็การ์ดฮิตของเรานะฮะ เป็นการ์ดระดับ SR นะครับ เป็นเดคานุจังนั่นเอง เจ้าหนูค้อนโตนั่นเองนะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยนะ โอ้โห วันนี้ไม่ฮิตไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนๆ วันหน้าเราต้องฮิตแน่นอน โอ้โห อันนี้ก็สวยมากเลยนะ โอเค เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับ เพื่อนๆสำหรับการเปิดการ์ดโปเกมอนเคเบิร์ดนะฮะ 30 ซองนะครับเพื่อนๆ ก็ขอฝากคำคมไว้หน่อยนะครับเพื่อนๆ May the salt be with you นั่นเอง ขอความเกลือจงสถิต อยู่กับท่านท่านท่าน และเราก็ลาจากกันไปด้วยการ์ดน้องนันจโมะที่ผมไปตัดมันทิ้งเฉย <laughs> โอ้ยเพื่อนๆอยากได้จังเลยนันจโมะแต่ไม่ได้นะ ไม่เป็นไรนะ <laughs> โอเค ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ